ลูกสาว
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขทุกคน
เรื่องได้
สบายดียามเช้าๆทุกคนเลย
ได้ขนมเองไม่กินเด้อ
วันนี้เฮาสิมาแกงเห็ดเฟือง ใส่มะหน่อย
แต่ว่ามี
อืม
ว่าคือเงินให้โลหนู
แล้วก็
โอ้ดู
หน่อไม้ต้มทุกคนมาสิมา
โอ้
เราแกงเห็ดก่อนทุกคนเลย แกงเอาแกงใส่เห็ด เอ้ยแกงใส่มะหน่อย
ว่า น้อย คุณมันก็ดีเนาะ นะ
เห็นแล้ว เบิ่งตั้งเลย
มันบานมาเลย
โน่
อืม
ยัง
อืมมันรักเบิ่งข้าวเลย
คนที่คือมันหมดนี่นะ
ที่นั่นมันน่ะนั่นน่ะมันเตะ
ไม่ดกนะ เป็นเหี้ยวนะปีก็เป็นเหี้ยวนะไม่ดกนะ หน้าลงแล้วหมู
บาย
นี่ดกเป็นเหี้ยวเป็นโอ้
โตแตก
นี่จะเอานอนนั่นล่ะ
นอนคืนนอนแต่นี่มันนอน
โอ้ตรงนี้เป็นโอย
นอนในนั้นแต่น้อยมันอิ่มเด้ นอนพื้นมันมันนอนคืนนี้ นอนในนั้นมันสบาย
โตเตะเออ
โตเตะ
จับ
จ้ามันโต๊ะแตะเอาลูก
ต้นก็จะได้ว่าน้องนะ รถเดินนะเบิ่งโผนะ
เบิ่งใส่แล้วเบิ่งเอานะ
ได้
นี่ ได้
เผา
เบิ่งมาเบิ่งพอนะ
เผา
อืมเข้าเลย
เข้าแล้วเอาแต่แต่สาวว่าน
ผัดว่านนี่มือชื่อนึงคำไปได้เบิ่งเนาะ
เออ
จะปีปีนึงก็มันมีเบิ่งเอาเนาะ
ย่างอยู่กระตุ้มมัน
โอ้เยอะไหมล่ะมือเสานี่เห็นย่างกระตุ้มสุเยอะไว้ปะนะ นี่ก็ลืมเอา
ที่มันจะไปกินเย็นแล้วมันแซ่บเลย มันกินมันใกล้ กินที่อยากว่า
อยู่พ้นเชอะเนี่ยหาเฮาละเก่งนะนี่เห็นมันบาดแล้วเฮาทิ่มเลย
อันนี้จะบุตะเกีย
แกงข้าวเดียว
เต็มแล้ว
มันหลายคนกินแล้วแซ่บอยู่พี่นะ
เออแกงข้าวเดียวนั่นแหละซื้อมาแล้วเนี่ย
เต็มเลย
ฮะ
อืมโอ้ยมันเอาร่องมันเช็ดที่ตาพอดีนะมันล้านนะว่า
อืมมันเอ็ดผู้เดียวมันก็เป็น
มันจำที่ตามันนะมันล้านนะว่า มันขอควักทำไม
โอ้ แม่นะ
บัดกินดับแล้วก็ส่งอีกนี่นะประมาณนะเขาส่งรู้แล้วมันก็อะไรก็อยู่ปกติแล้วแบบ
มามาเอาเช็ด นี่อ๋อแล้วเด็กกอดเขาพี่เหลือนี่โว้ย
มีแต่มันให้ให้ตาเห็นหงแจ้งเท่านั้นละบัดนี้นะ แจ้งแล้วก็หู เราจะรู้อีปัดอีปัดมันไม่ได้จะถือไปเนี่ยนะ
โอ้ย
นี่น้อยมีผู้เยอะนี่นะเราได้เขามีผู้เยอะ
ตาญาติแล้วสะทือตาลูกว่าโอ้ยเจ็บแล้ว
เฮ็ดไปเดี๋ยวอีน้ามอน
เอาอันนี้มามันคือตามา
อืม
เอาสำลี มันตี ไอ้พอจ้าแล้วมามามา
เท่าแล้วทุกคน
ขับเหลืองแล้วได้มันสูงก็ต้องหึงที่ตาย
เลาะท่าเขาก็ได้มานอน เอาไปอ่ะ
เราสักพันรถไถ
คน ก็เฮาอีเด้เนาะ
ตรงนี้เท่า
จากข้าวมันยากหา เป็นบ้านคือ
เอาว่านี่ นั้นจะถามว่าคุณได้ไม่ได้มาหน่อยมา ทำไมมีมาหน่อยกิน แม่เห็นตื่นมา ที่เราจะถามตามมันสามคู่ สามคู่แล้วเขาเลยถ่ายมาเขาเลยถ่ายมือเลยเลย
แล้วแล้ว สิไป ปอกมาหน่อยต่อ
นี่เอ้ยลำลำเอ็นโผเลย
แน่
อ่าเอาปลาเอาโคเลย คนเขาก็เดินไปมันก็ซ้ำศพซ้ำเดินเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม คนเดี๋ยวนี้เยอะว่า
คนเยอะไว้
เอ๊ะ ยี่ เยี่ยวฮิลเลอร์ เป็นเบอร์มาถามเฮ้ย โอ้เป็นเฮือวะ เลิกอีกแล้วลูก อืม อืม
สามสี่เดือนก็ป้อนข้าวจี้แล้ว
อืม
แต่ว่าลูกเฮากินจะได้ข้าวจี้นะ
คือกัน เฮาจะมีหึงเขาจี้เฮาขานย่ำ
ฮิลเลอร์ เฮ้ยมันแอนเนี่ยเลยเฮ้ย
แล้วเขาจำต้มน้ำไปเลย
ป้อนอาหาร
ฮิลเลอร์
มีคนป้อนง่ายยังเป็นกระเพาะเขานั่นแหละเนาะป้อนสินป้อนไห้
หืม นะ
ว่านี่ก็ป้าไปหน้าไปหาเฮ็ดเฟื่องบ่ออนไลน์นี่
ฮิลเลอร์
ไปนี่เพิ่นแห้งละติ๊กละคำซั่น
ผู้เฒ่าเอาก็ท้าอยู่ค่ะ เหมือนมีโบะคือ มีโบะให้
เป็นหมดให้วะเฮ้ย ตัวเอ็ดเลยนะ แวว
มันก็อยู่แล้วมันก็เยอะแล้วมันก็ เฮ็ดพื้นแล้วก็แต่เช้า ปั้นทุนก้อนแล้วเนี่ย
กินโลด
คืนนี้กินไม่ใช่
แมวอ๋อเอ็ดแมวหองวะ
แบบเจ้ามามือแย่กินเลยหมูยคักเลยนะ
อืม แม่นั่นพ่อบอกฉัน
อืมพอละ เสือกวันนี้พอมาบกแกงมาบก
น้อย
บอกเอาพวกตั้งแต่นี้อ๋อได้ได้ตำบิดเอาเขาบอกคือเขา
มาแกงก่อน
อืม ผู้ชาย
ผู้ชาย จะลูก
อืม
อ้าว
น่าไปตู้ก็เด้อ
เฮ้อเฮ้อตำบิดนะเฮ้อท่านอาจารย์นี่
นี่
โอ้ เจ้า
เอาเฮือนนะครับมาผู้เห็นอันเพื่ออะไรเลิกดี
อ้าวลืม จะมีกับผ้าหรือพยายามคุย อันนี้ตั้งแต่การซื้อแล้วมันห้อยเลย ห้องยืดมีกระดองสั่น กระดองนะ ถึงห้อง มันพยายามก็ซึก มันพยายามกับพี่ดำนี่เขาคล้องเขาละน้อยเอาเพื่อที่แล้ว
ถ้ามันชื้อแล้วมันชื้อมีแต่เอาไม้นั่นมาให้เขาสานให้เขาเฮ้อ คนละหน่วยละสอง
อืมมีไหมวะ
เบิ่งเลยนะ
เดี๋ยวเราค้างก่อนมัน
อืม
ตึง ผู้เยาะลูก
เบิ่ง งอ เดี๋ยวถ่ายเอาเวลาด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายเอา
อ๋อคู่มือได้
เอามาตัวถ่าย ทุกคนเลย มาเบิ่งลูกสาวได้นี่บ่ม่อนนี่เจาะเอาสโมเอ็ดกิน นะเพิ่นตื่นมานอนแล้วกันนะ โอ้ยห่านจามให้หมู่เบิ่งละ จามเฮอเบิ่งแล้วลูกสาวอีพอนี่ นี่ตีตีตี
รู้บ่เนาะมัน
ได้บ่นอนงามแท้มินตานี่ผู้เลิกซื้อบ่นอนแท้นะ ฮะ
มะพร้าวของ
มาลุเพิ่นซื้อบ่นอนงามหั่นนะ
ย่างที่สองทาง
อ่านเพิ่นจามดูแท้
ถือ
ฮะ
อันนี้ไง
จานเถอะ
จ้าน้ำไม้ชุบไม้เจ้าเลย
เนี่ย เออ เริ่มกินแล้วประวัน
เพิ่นซื้อบ่นอนงามพะลุนะโอ้ยงามแท้เนาะ
มันจะพูดอะไรนะ
นอนก็นอนคักเนาะ อู้ยปุยปุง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 ของเบ่งอะล่องอยู่หั่นนั่น
มันก็ไม่มีกิน กินกินเยอะนะ
อืมง่ายเอ้ย นั่นโอ้ยยันเก่งกันนะ
อายทวนๆนะทุกคนเลย ลองมันก่อน น้ำนะเนาะ <laughs> น้ำแดงค่ะกันเลย อืม อืม อืม
ไอ้ละบาดนี้เซ่
เออไปกินข้าวมะพร้าวนะก็กิน
กินก่อน กินก่อนจะไปยังเท้าอีดอก
เอาแล้วมากินเอง มาเลยมันก็คือ
ป่งก่อนทุกคนเอ้ยสุกละ
เฮ้ย เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวบอกเป็นตาได้เฮ้ย
ได้ที่ได้ดาบมันจะเอาดาบตะลงมาให้มัน
เดี๋ยวเราให้
มันสุกแล้วน้ำแดงค่ะเลย มา
ที่รู้ว่าเขตมันนี่มันหมดไปที่กินเลย รถพอดีเนาะ
ตักสองถ้วยทุกคนเลย
โอ้โหไปกินเลย
ยากินอยู่พี่บอก น้ำบอลนะ
ยัดสะวอนตัวกินอยู่พี่บอก เออกินเท่ากัน เออ
แล้วแล้วอีกสองผ่าทุกคนอันนี้ขึ้นไปถึง
น่าเชื่อกระตกต่ำมันย่องย่อง
อีหุ้มก็เอา
อืม
เอา
มากินข้าวน้ำกันทุกคน
เลิกกินก้อนเลยเด้อ
กินผีโดนค่อนข้างเยอะเลย
เอาเบิ้งอีล่าให้ เอากินก้อน
เอาถ่ายคลิปมาเลย
เออถ้ากินก้อนเลยเด้อกินก้อนเลยเด้อ เอาอีล่าเอง
โอ้ แบบนี้คู่มือแน่ๆ มาเด้อกินข้าวเด้อ
นั่นมันก็หญิงเขา
เฮ้ยข้าวแล้ว
กินที่เราเป็นอะไรกินมั้
พี่เลอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยล่ะ
ขอบใจที่สุดเลย
โอ้ยแต่เทพมากันย่ามเปิดให้กันนะ
นี่มันติดพอแห้งเลยมีเปิดเบิ่งก่อน
เปิดแต่แอะแอะอย่างนั้นแหละ
ยันพืดพัดพืดพัดอยู่ เนื้อเปิดมาล่มนะโอ้โหนมกินกับมดมาลูกกินเต้าละหลาบ่
ส่งเฮ้ยไหมเอ่ย
เจ้า
มือค่ะ
พอ
มันกินละลาเนี่ยดูละลา
ข้าวก้อน
เอากินข้าวก่อน
ย่ามันอมลิ้นซื่อ แหวมันเลยซะ
แม้มันอยู่แข้งให้ได้กลับนะ
ก็กินอยู่ปะแหวตัวนี้นะจ๊ะ
เออดู ว่านี่ก็ตอนแรกนะมันจะรับย้อนแว้นะ แต่มันให้นะ
อันนั้นละ
แหวดำนี่ได้
เอาหัวหม่นเด้อ
อันนี้นะ
อืม
ไปห้องกองยังไม่มือ
เลยนอนฉันนะป้อหนานี่บ่งเนาะ
ไปจะไข่ไปจะคือ
เป็นนัก กินมึงดู
ร่วมก็
แกงเห็ดฟางนะครับทุกคนมามากินข้าวกันทุกคน กินข้าวแล้วเถอะว่าจะไปด่านนะมันนี้ทุกคนเนี่ยไปยามเฮียหมูก่อน
ได้หมูป่า
เอาไปเชื่อแล้วบ่
เอาไปซื้อเอาไปซื้อท่านยามไม่เคยได้
ไม่ลุ้นมาใส่
เดี๋ยวให้ ให้เผื่อให้
อิ่มแล้วลูกอิ่มแล้ว
เฮ้ยจิ๊บ ให้มาไปแล้วนะ
เอากินยาเอาไปเฮ้ยอ่อนเด้อ
บ้านนี้ปล่อยหากินทุกคนสิมาเกือไปนะ โดยเยอะข้าววะ เยอะข้าววะนี่นี่หอมวะหอมวะ หอมวะ หืมหน้าตาหล่อเหลาเชียวนะ ฮะ มอมอน มันมีเวลาโคมันทุกคนเอ้ย มีแต่ในนี้แหละอันกินเหมือนกันเมื่อวานนี้ปล่อยเอาลิ้นอยู่ อ๋อเฮนโนกระซ้ำเยอะนะ อาชีพอไปเกิดก่อนจะอ๋อ เยอะนะเนาะ นะ หนังเฮ้อเฮ้อเอาเฮินทุกคนนะ เอาเลยทุกคนนะ โหห่านเสื้อเข้านะซ้ำกันล้างเฮ้ออยู่ทุกคนเลย มันเริ่มมันมักปืนนะ เอาขี้ตมมาแล้วก็แมบแล้วก็มาโตนลงกระซ้ำฮะทุกคน ไปหาแมบขี้ตมนะทุกคน ชนพูนเป็นตุ่มนะลิ้นเยอะมันเป็นตุ่มทุกคน สาวปิดตอดลูกสาวสโมทุกคนนะ น่า ลูกสาวสโมได้นี่ แซ่บออดฮะ เอาไปอยู่หน้าบ่ เอาไปอยู่หน้าได้ได้ปล่อยได้บ่ได้ขังได้ เอาเยอะเอาไปปล่อยอยู่หน้าทุกคน เพราะว่าอยู่หน้านี้เราเอาไปเลย มันหากินตับสะดกสบายทุกคนปล่อยเลยนะ เข้าก็บ่ได้ค่อยเกิดทุกคน มันก็ดุดดุดหากินเอาอาหารเลยทุกคนนั้น กินได้ข้าวจ้อยได้อ้อนเอ้ยบ่ตรงๆได้ ฮ่า แซ่บออดฮะ ควายควายหาต้อนหน้าหัวหานลงพิลายแล้วนั่นแหละดูดนะมันเหตุตรงนี้ ไก่นั้นป้อนโหเข้าไปนะมับแล้วเนี่ยทุกคนนี่ป้อนโหเข้าไปได้เลย เห็นตะกบแล้วเลย นี่ ไปเลยเด้อ อยู่ผู้เดียวเด้อ ผมมอนนี่ได้หมูป่าคู่มือทุกคนเลย อ่าลูกนอนล่ะ เบิ่งเรื่องไหนล่ะนะ
ที่โซเลยดาวชนไปเล่นไปเออ
นอนแล้ว นอนแล้วโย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 
นอนอุ้มไม้วันนี้นะลองเบิ่ง
โอ้ไม่นะหลับบ่นี่นะ
ตาเมาเมาอยู่หรอ
ถ้าเป็นตานกเขาอยู่
มันมันแน่มันเพิ่งแวบ <laughs> นายต้นเอ้ย
พอแล้วปิดคลิปไหมเอาเชื่อไหม ข้าวกินน้ำก็อิ่มละ คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปส่วนนี้ก่อนทุกคน
ไม่น่าจะเมานะเนาะ คิดไหม
คลิปหน้าคลิปหน้าพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย